อ้าวนี่กะทิเราก็พริกแกงเราก็เดือดแล้ว นี่เราก็เทหอยใส่เลย โอ้ว้าวสุดยอด อ้าวนี่เราก็คนเลย
โอ้โหหอยตัวใหญ่มาก
หอยใหญ่ใหญ่หอยขมตัวใหญ่ใหญ่ อ้าวเดี๋ยวเราก็กะทิใส่ก่อน อ้าวอันนี้เดือดแล้วเราก็ใส่กะทิเลย
หางนี่ไง
นี่หางกะทิ
แล้วหัวโรยทีหลัง
หัวโรยที่หลัง
แกนั่นตรงไหนได้ไว้ไอ้ใบเจ้าครัว
นี่อ้าวเดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อน อ้าวนี่เราก็ใส่ผงอร่อยก่อน
ผงนัวไง
นี่ผงอร่อย
รสดีไง
นี่ผงอร่อย
รสรสผงนัว
นี่ นี่ ใส่รสดี อะไรวะ
บ้ากลับ
เราก็จะใส่ข้าวคั่วเลยนะคะนี่ข้าวคั่ว ใส่หมดเลยนี่ เราก็คนก่อน ใบชมพูยังไม่ได้หั่นเลยป้าเตี๋ยวหั่นใบชมพูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดถึงให้หั่น
ใบชมพูเลยนะคะเนี่ย
ตอนสุดท้าย
นี่ใส่ใบชมพูเลย
เดือดแล้ว
เราก็คนก่อน นี่ เราไม่ใส่ชะอม นี่ใส่ใบชะพูก่อน
ผมไม่แต่ก็ดีเหม็นปาก
เราต้องชิมน้ำมันชิมเนื้อไม่ได้
มันร้อนอยู่อ่ะ
เนื้อปาก ดูดเข้าไปหล่นมาในก็หอย
อร่อยทุกคลิปเลยเมนูครัวพี่หนูอะ ช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ